ทำลายจิตใจกันงั้นนี่แหละคุณอาตาใจบ่ขาดทำลายจิตใจกันคนพีลอกมั้วพบได้ลอกในพบว่ได้คืดบ่แร่วัวทั่วคืดบ่แร่วลืมคิดเห็นในเนาะเนาะเนาะลอกลวงโตต้มกันนี่คิดมาเลยกันตับคนเฮานี่จะไปตัวไปต้มกันแล้วก็จเห็ดในกันเสียใจเนาะอือบาปเนี่เสียหายเนี่ยมันเสียใจคนบาปได้เห็นให่คนเสียใจจักรเวนบูชัก หมู่ให้เสใจอจะคนเฮาจะให้กัรเชใจเชใจแล้วโตต้มหลวงโตนั้นดีโตบริสีผู้มันเชกันเสกคำมันเสกใจเจ้าานมีบนอยู่บนเสาบมีนจังนะบนจังขึ้นน้องกันออกบนโลกนี้โลดผู้ใดเป็นจังพบผู้ใดพ่อจังเป็นผู้ใดเห็นจังพบแนวละมีบนอยู่บนเสา ตัดภาพมาทางนี้บาดนี่ป้าทโทธ่พี่น้องเอ้ยบ่นเพื่นพักพคนเศาบน่นเพื่อยู่บ่ดีกว่าจากใดเนาะทางบ่าวก,ก็ไปกับบ่เลยเคยมาไทยทําทสามัมภาษณ์จก็เกื่อเคยมาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เคยพอ่อโตเป็นเป็นนะนะเปล่นไปนคนแบบใดเนาะมาเมื่อน,นี้บังเอ,อิญโดยบังเอ,อิญเด้นี่ฮะพ่อโตเป็นบาดนี่ฮะโอโ้โธบอ่นอยู่บ่นเศาบา่นี่บอ่นอยังเด้นี่ฮะ อ้ยพี่น้องเอ้มาหลายเทืก่กับบเคยพ่อบ,บเคยเห็นเด้นน่ฮะจะเป็นคนจากไหนพี่น้องไป,ปนางโอนางลุมน้ากันพี่น้อง,อง,องโดยสบายดีพ่อแผลน้อยสยดีมากับ,บใครนะอ่าเดินทางมาก่อนน่ะแล้วเพื่อว่าจีมายันทันหมอบู่อยู่ดีเอาเลยมาเลย,เลยบ,บุเคยเห็นพ่อบุเคยพ่อบุเคยเห็นได้หน่ฮะครั้งแรกได้นี่ฮะโดยสบายดีเป็นยังไงอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่อ่อยู่ไปนะอยู่ไปที่แรกเนาะ ในนี้คือว่ามองยู่มองเชร้าคือเป็นแน่นี้อันนี้ฮะนั่นเป็นวันนี้เลยไอ้มาสร้างเป็นแท้ที่อยู่ได้ฮอดมือได้ยังนี่นังว่าเลยต่อใจแล้วเรื่องนี้นะคนโตคนโตนี่ที่อยู่แบบได้นี่อยู่บ่ได้แล้วเป๋อวิแต่นี่กับลมมามันจะบูปีนไปเบิดบ่อนี่ฮะนี้แหละอยู่ไปวันนี้แต่อุ้นใจแท้นี่น้ำแกงมาหนี้เงี้ไในนี่หัวมันก็รั่วไปเบิดแล้วแล้วห้องครับส้ำมกระพัดไปเบิดแล้วเนาะน้ำแกงมาวะเจ้าก่ะ โอ้ยเนาะมาช่างเป็นบาทนี่ฮะมาอยู่นี่แต่เฮิงน้บ่อนี่ฮะเออหัก็ได้สิบสามคืนนะสิบสามคืนแล้วดินไผยนี่ฮะดินเขาโบแมนบ่อดินเจ้าบโบแมนเนาะโอ้โตดินเขาอุ่นใจน้ำเดะอันนี่ฮะอยู่ประเทนอยู่ประเทนี้อยู่ลำพูนประเทนี้ยามแรกยังใครอยู่ได้นอกพอแพย์แมน จะว่าผลพังแจ้งเราก็ได้คอยนะซองบอลย่าอยู่แล้วบ่อลที่สามบ่อลที่สามบ่อที่บ่อนี่ฮะอยูู่มไดอเป็นเนื้ะอยู่ฮั่นเขาก็ให้นี้บอลย่ามาอยู่นี่ขาก็ให้นี้มาอยู่นี่อีกบัตรนี่เออขอมาขออยู่นั่นนี่อีกจะใช้หนีเองจะจะทิ่นี่ไปใช้บัตรนี่ก็จักเจหนีเองมันรอ๋อฐานหมอบอนี่ ซื้อทันหมอดีเนาะหมอแบบนด้ชักยาคนนี่บ่ยานี่หนะโมชักคือสักยานี่สักยาแบบอาสาสมัครบ้านนี่บ่หมออาสาพี่น้องเลยหรือว่าแพทย์ในบ้านเนาะมีแพทย์อาสาสมัครบ้านอย่างหรืว่าร้เก็บหรือว่าสองบ่อนสามบ่อนง่ายแล้วหรือว่าทันโมชักเต็นนั่เป็นอย่างเดียวนะเนาะสองบ่อนสามบ่อนง่ายเลยขั้นง่ายออกจากนี่สิไปอยู่ใช้บ้านี อยู่ป่าป่ะเล็กแต่ผมมีคนอยู่ป่าทางไหนนี่ป่าเฉยๆมันอยู่นี่ว่าป่าป่าไปโทษที่ป่าไปโทษที่คือว่าในนั้นน่ะนะผมมีบนอยู่ผมมีวางอยู่อยู่ป่ากระดินเขาอยู่หันกระดินเขาคอยมันคนสูดแล้วเขาย่านผูกคอยผูกเขาตายใช่เอ้ยโอ้ยบาทนี่เจ้าไปอยู่วางนั่นแหละเขาย่านเจ้าน่ะผูกเขาตายใช้ดินใช้เดินเขาแล้วบ่ให้อยู่กันบิดนั่นไปอยู่เฮิร์นนั่นอยู่เฮิร์นนั่นแหละ คอยย่งคอยผูกคอยตายใส่เฮิร์นเขาเขอให้นี้นนี้ไรนี้อันนี้ง่ายมอยู่นี้ง่ายมาอยู่นี่ได้ขาดไล่นี้อีกโอ้ยบานี่เนาะคนกันปลูกข้าวตายใส่ดินเขาเพราะว่าเห็นผูกคอาตายใส่ดินเขาแล้วแลกขายก็ได้ผู้เกินจะก็ได้เขาให้นี้นี่เราคอยมาจะคอยอยู่อันนี้เออเราอยู่นี่ก็อยู่ก็จะยู่ถึงเราก็ไม่ยูมาหนิอ๋ออยู่นี้ อยู่นี่สิเข bon าว่าสัมช้าเขาว่าสัมช้าเจ้าได้นี้เขาบอกโอ้สัมช้าเจ้าได้นี้อีกมาอยู่ไหนอยู่นี่นะเออขึ้นโซ่โข่อย้ข่งอันนี้เึ็นชิยูนี่นี่ขึ้นชิจูเลยกะชิยูไม่ได้เปิดผลตรงมานหน้าของอัดพุ่นน้ามาันก็เต็มเบิ้ลเขาชิยูไซส์จับบันกันได้นี่เองเทิงนี่กับไฮยูเนาะเทิงน่ะไฮยูได้ดินเขาดินหัวไผ่ไฮยูบนหัวไายเวลาน้ามาแหละน้ายื่นขึ้นมาแหละอยูไม่ได้นี่อีกนะลำบากแค่ห้ยมันคนบ่มีแหละ เขาย่านเขาคนสุดแล้วเขาย่านเขาเห็ดไอปซูชินะว่าพวกแนี่จริงในนี่นะความจริงตัวจริงนะมารดใครใชมากับคนแบบว่ามันควบคิดจะไปต่อค้าเลยกับเมียนี่บ่แหละบ้านนี่มาอยู่ดินเขาอะย่านผูกก็ตายใช่อยู่เพื่อนกับญาติผูกก็ตายที่เพื่อนเขาเพื่อนเขาของเพื่อนเขาเนี่ยเขาอไรนี้เขาเขาเออเขาว่านี้เขาวสิขายแล้วนั่นแหละเขาอไรนี้โอ้หมดขายดินนะเนาะเพื่อนกันยังดินกันยังเขาหมดขายบทางออบ ไล่ทางงอ้อมเนาะมัเนีัยสีขายปัจจชินีแท้เป็นนั่นนี่เลยปูใหญ่พุดเหล้าเนาะเตียงกับเตียงเขาได้ใช่นหมเตียงเขาแล้ว่านี่นะเขาว่าเราสีขายเขาก็ไม่ได้ไล่ไล่ลคนนียเขาว่าเตียงใน่ใชได้เอาไปดงแล้วได้ค่ะวันนี้มาเนี่เขาไปอาหน้ามาเอาเขาเตียงไปเขาจะนอนใช้นอนดินบาาเนี่ยนี่เขาเตียงไปงนั้นแล้วเขาก็เรื่องง่ายมันข้อยวนคนนีงเรื่องว่าในเตียงอันนี้เตียงเอาเพื่อนลังนี้ล้วเตียงหลังนันเขาไป้วเขาเตียงเก่านะเพื่อน บริขอยืมเลยเด้วไปโลดเขาชามเจ้าได้มาเนี้ล่ะบ๊อบบอสเอาเตียงใหม่เนี่ยมาให้แต่ชิปส่งเขาตัวเก่าในเตียงใหม่คือว่าอันที่อยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเพิ่นให้อยู่ชั่วร์ค้าสามเจ้ามีมองไปบอสเดี๋ยวนี้นะอืมเอาเลยชิเม่นนั่นแหละคันว่าบ่มีบอสไปนี่ชิบะนิชิฮายู่คนมือได้ใชนไหมแรกแรกมันลงชิะไปเองบัดยู่บ่ได้นั่มขึ้นมาหลายนี่ก็ไปเองเนาะไปเองเนี่ยชิบะใช่ใช่ไหม แต่ว่ามันมาจากแนวเลยนะนะขั้นไปอยู่ป่าก็ไปดินเขาเขาก็ย่านเพ็ดแนวบุรีเขากะพายุอีกนี่นั่นแล้วจวังหวะมีอย่างเดียวคข่าวจะไปอยู่ป่าได้นะดงหน้าตาดมันหกดินชังวนหลุมอึอือเท่านั้นเอาวะมันไก่หมูไก่หมูบ่ะนี่พอจะไปนี่นะเอาก็ได้เนาะเน็ดได้ไหรเอ้าชู่ๆเด้อจังไดนกันได้เด,ด้นะเอ บานี้ถือว่ามาเมื่อก่อนก็มาเรื่อยอยู่ได้ครับมาหอดถือว่าลำบากกูหมูนะนะบ้านนี้แมนบอกไงบ่เป็นบ้านบดบดเขตดบดแขวงชุดชุดบดแข็งบดแขวงตอนนี้ถือว่าบดหลวงบดเทศหลวงบิดประเทศหลวงก็ทำคอยจะค้นเรื่องเงินเรื่องลำบากกันบ่ลำบาก สิ่แล้เนาะบ่นผาบบ่นเช้ากันนี่นะกัจจวายนายลมมากอะเสียรักนอนอยู่นี่เลยบ่นนี่ฮะกินนี่นอนนี่กลางค่ำกลางคืนได้เห็ดแบบได้กังไพรบอดมีนาใตเนี่ยเยื่ยงบ่หมืดอึคขึมืดอถึงขึ้นซำตาบอดแล้วคืนตกห่วยตกหองเหยี่ยมเหยียมน้ำเทียนนี่กันกัจจวายนายเล่นเนาะเข็ดไปงอดงูเหี้ยวเหี้ยวกระปอมไปไหนกระไปบ่ได้ไปเทียนบ่ เียนกบุรีบรีไทียนกบุรีไตเดูชับกบรีมีอย่งกบุมีไตเนอะน่กบีย่งน้อยู่แัวคนโลนนยู่แต่คนหลนนอ่ะพี่น้องเลยเอ้าจะไหนก็ชูๆเด้อท่านหมอเด้อโดยทหารมอตตอนทํารมอต้อนพี่น้องเลยโดยสบายดีพอแก่สบายดีที่พอแพร่ชูทุกคนยมีพี่นงคเนาะของท่านมเนาะิดนักน้ำเจ้านี่ท่านหมย เป็นยังไงพึ่งจิงปะเมียนะคือว่ายูนกันหักแพงกันดีอยู่เขาขับปลาเขาโมเมนตว่าเจ้าปลาเขานะบ่ขับปลาคอยได้โอปลาขับวายูเด็กนี้โมเมนตพึ่นมีผู้เบาไปจักจักเลยหรือว่าเพึ่งมดมีว่าผู้เบาจากนี้ก็นีอย่าว่าจากนี้ก็สุดแล้วใจเขาเหนื่อนแน่เนาะเขาให้นีเลยก็นี้ช่วแล้วจะเขาเพื่นลก็ช่วแล้วจะเขา ตะก,กี้เฮาก็มาโยนข่าวเนาะคือวันที่น้ำะยะเขาก็ด,มมาากาดีเอ,าาาอา้าคนะือ,อ,อ,นะอว่าันนั้นตะกี้ว่าแต่งทางไหนเออแต่งนะแต่งเลยกะบันทีอยู่น้ำเนาะกะยาบัน่อยูน้ำกันอยู่น้ำกันเขาแต่งแปลงบนกันบนคำเนาะกะวันท่ยูมกันยาคือือว่าหมู่มาฝากเอาหมู่เบื่อเขาเนาะแนวนั้นนู่แหลหมู่จากเฮานี่หมู่เห็ดท<ม>ี่เห็ดคลองเขาเองกะคือือว่าเขาป้าเลยเนาะเขาเห็ดที่คลองเขาเองเขา โอ้เป็นคนละบ้านนี่บ่เป็นคนละบ้านนี่ยนะคนลำบ้านนี่เนาะคนตสมูคนบ้านอะไเนาะเดินอันนี้เดินท่านขาเดินอัายุเดี๋ยวนี่เดินใช่บ้านเดินเขาแล้วเดินคนอื่นเนาะอ๋อโตขึ้พี่น้องเอ้ยมึงแน่วัดลมมานี่เลิกเบิด์ตมึงแน่หลังคาก็ดีโอ้ยเนาะลำบากได้อยู่แบบนี้ได้ เป็นวะจำเป็นเนาะเห็นไหม,มข่าวน้ำได้อยาก,กินใช้นี่ออืเองได้มาจะใช้เข่านะสาพรกับบ่าวแม็กสาพรบ่าวแม็กมซื้อใหมหม้อหนึ่งหม้อแกงหม้อหนึ่งหม้อแกงบวงเคียงคกแขงคู่แขงแองเข้ามาบ่าวแม็กกับสาพรสาพรบ่าวแม็กบ้าอาจารย์นีบ่จักสิแม่แล้วว่าเราเมืองเขาเี่แล้วว่าเพื่อนมีมีคนชื่อเสียงคนไหนโอ้ยเนาะอ่อนกับบ่าวแม็ก มหนึ่งหมอแกงหวดเข้าเข่าเคียงเงินเหลือสองแสนได้น้ำสาพอนบาเม็กพี่น้องเอ๋ยมาหายทางทันหมอเพิ่อนสามหาหม่งง่ายได้เจ้าของทีเพิ่นลวานแนวนั้นเนาะอยากอยู่เทิงพุ่นบ่อมาก่อนนะอยากอยู่แล้วเขาอยากอยู่วังนู้นนั่นเขาเจ้าบ่งหายอยู่จะหายง่ายมาอยู่โกลนี้มีคน่นตกมาในยน้ำมันยิงทีม้าหัวโต ทุ่งพีน้อยนได้สิไปได้นเลเบิ่งเอาน้มค้างบุแมเนเฮ็ดเอาบุแมเนตั้งแต่งเอาเรื่องจริงแม่นบ่จริงจริงแท้แน่นอนพีคำมาเบิ่งตัวจริงคำมาโลกคำบาเชื่อคำมาเบิ่งโดนน้เบิ่งโลกอยู่ใช่นี่ฮะพลสว่างบ้านพลสว่างเมืองอุทุมพรบ่เมืองอุทุมพรแขวงจวนนาเขตพี่น้องบิ่งงตัวจริมเป็นว่าแต่งบ่ บวแมนแต่งเรื่องแต่งเล่านี่คือความจริงจากชีวิตจริงความจริงมาบึงจริงมาลอดมาบึงมาถามมาบึงแจริงเนเจ้าก็เป็นคนบ้านนี่เองบ่ค่อยมึงคนปนตูมบ้านตูมบ้านพนตูมเนาะแล้วพ่อแม่พามาอยู่พี่พ่อแม่พามาอยู่พี่มูนมังสั่งขยะด่ขายขายไรเงี้ยง่ายมาอยู่พี่เออง่ายมาอยู่พี่ขายอยู่คนมาง่ายมาอยู่พี่มาอะไรกขากระดาษมี เอาเมียเมีมยไปเซฟ้าใน,นลูกผู้นึงลูกอยู่ในพาาลูกอยู่แล้แม่เท่าอยู่ในแม่เท่าลูกผู้หญิงสักปีแล้วลูกสิบสองปีสิบสองปีเขาเฮี้ยนเลยนี่กันลูกอยู่ในแม่เนาะลูกเนะาะอยู่หมอแม่ตายแล้วอยู่แล้แม่เท่าแม่เท่า,า,าค่อยรัไปเอาเมียใหม่มาเอาเมียใหม,ม่มีมมบ่ลูกบ่บ่นบลบ่บ่ไบ่นบ่นบบ่นบน่นบ่นบนี่น่นบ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 นนบ่นบ่นบนบ่นบน ไงเพื่้นเนาะแต่เขาบอกให้ยูน่าเฮิรนเขาล้วก็จะเป็นไปแล้วนี่เมียบอกดีกว่าลูกบ่อยู่เมียเลยลูกบุเกียกเกีนเมียมากอันนี้ก็ตัวเมียบอมากเทาเลยมูให้นี่เพิ่น้าในไรอ่ะนะมูให้นี้่าใหนี้ชั้นนี่บอให้นี้เนาะบมันบอเพิ่นหายเพิ่นมอเพิ่นต้องมีเหตุผลและอย่างไหนี้เพิ่นบอมากเพิ่นมันมีเหตุผลแล้วเพิ่นซาร้าก็ได้มีเหตุผลค่อยบอไม่มีเหตุผล เจ้านั่นบ่ได้เขดบ่ไดดชังเนาะเเนาะบ่อด้เขตยด้ชังบ่ไดห้หายบ่ได้ตีเมียเป็นนนี่บ่อใดตีหม้่ให้นี่แล้วก็นี้บ่เม่นเือนเนาะบ่ด้เอากันบ่เพิ่นให้นี่ระนีบ่ตีหม้อให้นี่แล้วก็นี้บ่ี่ได้เหือนเฮาบ่อยู่น่ันนี่หมู่บ่พอใจแล้วว่ามู่จะให้นี่แต่พอใจมูก็ยังให้เขาแจ้งเขาแปลงต้นแล้แจ้งได้แปลงต้นได้เอากันเอาไปแล้วหมูให้เขานี่ไปแจ้งใจเขานี่ แล้วนี่ไปหาสักยามาบ่อเอาเงินให้เรา้วไปจักมัดใจเดี๋ยวว่าไปหาสักยามาเลยบ่อเอาเงินให้เราเราก็ชีคบบ้แน่ชีแม่แน่หมูแน่หมูบ่เอาแน่หมูบ่มักหน่หมูบ่มักมันเป็นไปเป็นจังพ่อบ่ถือก็ไผ่บ่จักเนาะบ่จักบ่บ่ถือไผ่บ่หู้ดอกบอกบ่ได้มันเป็นแล้วนี่เพิ่นก็มาจอบมาช่องมึงอยู่บ่ขคายากันนี่บ่ บมมาใกล้เลยบมมาใกล้เลย่กับผมใกล้เลยเลิกกันดนระเบ้อเก้าเดือนเพื่อนเอาผัวใหม่แล้วบ่อยังยังเลยนี่แม่นแล้วเอาผัวใหม่แล้วยันเอาผัวใหม่แล้วกับป่าเฮาเอาผัวใหม่แล้วรอแน่นั้นใช่ปะง่ายกันเลิกกับเจ้าได้เพื่อนเอาผัวใหม่แล้วป่านเนาะแล้วเอาผัวใหม่แล้วเราจังป่าเฮาย้อนนั้นใช่ปโดยเอาผัวใหม่ เอาแจงนั้นรสก็ตรงรสเราโปมาอย่าดนี้จังปลาเหาตอนนี้ที่ว่าระบาดหลายต้องระบาดเป็นยังจะให้เหาเอาชาวคลองโคสแดงแป้งใั่เราเบิร์ตโตเราไปชิมเหาปลาเหานี่มันชิมแม่งความค่อยได้เลยนี่คือเป็นกว่าคือกรรการตะกี้กะมังฮักกันนี่ต้นแจงต้นแป้งกันทองกันคอเบิร์ตถูกสิ่งทุกอย่างถึงต้องตามนี่โก้ปีนี้เบิร์ตไทยเบิร์ตลาขายขายแตงเมียไข่แตงไขยแป้งแล้วผลสุดท้ายมาครับความบริมาแบบนี้ได้ใช่ เอาก็เสียรักเลยรบ้าี่มีควรอยู่บนเสียรักน้องเอ้ยชำวาตัาตีนตัดมือได้ปะเนาะเสียรักทำลายจิตใจกันเงั้นนี่แหละคนเราตายใจเพราะขดทำลายจิตใจกันคนผีลอกแล้วพอปบได้คนคนลอกในปบบ่ได้คึดบ่แล้วบ่ทั่วคึดบ่แล้วบ่ลืมคิดเห็นในเนาะในเนาะเนาะโลกลวงโตต้มกันนี่คิดมาเลยกันตับคนเฮานี่จะไปตัวไปต้มกันแล้วก็ใจเฮ็ดให้กันเสียใจ เนาะบืาได้เห็นะเสียหายเนี่ยมันเสียใจคนบาปได้เห็นอย่นคนเสียใจตระเวนบูชาหกหมู่เฮ็ดให้เสียใจอย่าคนเฮาอย่าให้กันเสียใจเสียใจแล้วโตต้มโดโล่งไม่โตแล้นดีโตบริสีผู้มันเสียกันเสียคำมันเสียใจเจ้าบาาน้นบ่มีบนอยู่บนชาบ่มีบงจ้างนะบ้านมีบนจ้างขึ้นน้องกันออกบนโลกนี่โลกผู้ใดเป็นต้องพบ ผู้ใดพ่อจังเป็นผู้ใดเห็นจังพบแนวนั้นลูกน้องจนมิมันอยู่บนเสาจนบ่มมี่วังอืมมีบันจึ่งบ่ได้กินมาได้แล้วคือว่าสาวรักอือซีแหละก้นแหละพี่น้องเอ้ยเบิดลบนจ้างแะไรบบดนี้ฮะพ่อแม่เจ้ากับ่มีบ่มีแล้วออืญาติพี่น้องเด้่ยใช่เอ้ยน้องก็บ่มีมีเอ้ยผู้เดียวอย่างเอ้ยปัดอยู่นําลูกนําหลานอยู่นําลูกร้านเคยแนวนั้นเนาะ พ่อแม่กับบ่มีบัตรนี้เรื่อยกัเพื่นกาอยู่ลงดูตหลานเพื่อนซัมบะบ่มีแล้วเนี่ะเนาะอือไปยู่ใช่กับเขาว่าอยู่ยันทับผูเขาตายใช่เขาสูดเลยคนเสียหลักมันมีอย่างมันต้องเฮ็ดนี่เขาคึดเขาคิดแน่นบ่เขาคึดแน่นเพราะว่าจังไดก็คิดบ่ชอบบ่เขาจังหน่อยกระผู้งก็ตายใช่เดินใช้เฮือนนี่กะขายไปไปกระเจ้าดีเขาก็ย่านแน่นในนี้อีกนี่ก็ะชือเจ้ากระชือขเพราะว่าเพราะว่าเราเบิ้ลบน เบิดคมคิดบอลเบิดบอลไปเลยเบิดบอลอิกเบิดบอลเพิงบอลอ,อีกบ,บา <นะ S 1> ตอนชดท้ายมานี่ราชหัตถ์ทางออกย่านผูกก็าตายใชเดินเท่านี่โมได้ได้เฮ้ยไป่หายแล้วไปไม่ไ,มได้วันที่หาเนาะนั่นล่ะโอ้โตอ่อหมดขีดแท้ขีดแล้วมันจังมาเขาขีดเคยบ่เคยคิดอยู่บ่ขีดอยู่เคยคิดอยู่ว่าอยากทำลายตัวอยากอยากผูกก็ตายเนี่ยขีดอยู่ขีดมาแล้วขีดต้นมันบ่มี คิดตอนว่าจักจีหานาไปหาไปยเออจักจี้านาไปใชลักลี่อยู่คือกบแบบนี้ขีดหมอกชอบเขามันหลวดมืดแปดด้านบุมมีผูอืมมาปากมาว่าบุ้มีผูคอยปรึกษาน้ำเนาะอืมเคยคิดเนาะอเจ้ากะคนอเมือเข้าคืดเขาก็คืดมือเข้าวบคืดเมื่อไรเขาคืดเขาก็นอนลำตาไหลติดไปพิดมาแจ้งกลางคืนคิดคิดตัวนี้คิดตอนว่าเฮ้านี่ยมีบนอยู่มีดินอยู่ภารกาคือว่าแบบ เขานี่มันเบิดสติเดี๋ยนาะเบิดสติเฮาเบิดสติเดี๋ยวมันจังบ่ได้เลยหมูนี่คืดว่าเฮานี่เบิดสติอันหนึ่งก็แม่นหมูว่าว่าเฮาเฮามาจากใครมีชีวิตนะหมูแน่จากเงี้ย,ย,ยเงี้ยเงาแน่นะหมูเปินคืดว่านั่นเลยเขาก็คืดอยู่มือเฮาคืดเฮาบอกขืดกันนี้นะแนนั่นแรกเขาจังมาจากใครอยูย่เนาะใา้เฮากรีตีนะมมแม่เลยเพราะว่าใช้คือจตเพิงเขาไป็ว่ายู่ บางนำบวชขึ้นมาหอดเลยเนาะออเบนชูเนี่ยเขาให้โยงรู้นี่เขาเขาจะขึ้นเรื่องโยงให้เราโยงนี่แหละเรานี่เขาเขาบอกที่นี่เองก็ที่นี่เองนี่ผนพลโตมาเนี่ยนำขึ้นผายนี่มันก็เต่งเบิร์เลยมันเ็จ้าชู้ใช้ชาวบ้านเขโทมได้นี่เขาได้อยู่โกลนองเนาะอยู่ได้อยู่นี่เขาบอกได้ไรนี่เขาโยเขาอยู่แล้วเขาเนี่ยคนนำ็นที่ใช้เพราะฉันนี่ใหญ่มาอยู่โกนห่วยโกลนองที่น้องเอ้ย อ่นนอนย่ยากอยู่ทึงนูนบอนน้ำขึ้นมาบ่ฮอดเพิ่นบัดบ่ให้อยู่บัตรแต่ว่าเพิ่นบ่นไ,ไ,ได้ไล่ไล่บัดยามน้ำมาได้สิปไปเองมันอยู่บ่ได้เด้อยู่บ่ได้แล้วน้ำถั่วมพบนี้ตัเพิ่นเอาเตียงมาก็อยากเฮ็ดคักๆแน่แน่บัดอ่ะทางนั้นดินแค่ทางนะจ้ะดินใทยบ้านทางหัวทางนั้นได้ดินใทยบ้านเนาะเขาก็สิบอิอยู่อีกเขาก็สิบหิยู่คือกันนไงแกมันบอกคน,คนเบิดแล้วเบเิด วดสีเพิงวดสีเพิงวดความหวังคนเสีรักคอยนะว่ายง่ายกันพี่น้องบราณายมดบนจันนจังเลย